สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมเซลปอนออนซอนคูโบต้า อีกแล้วนะครับซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กันที่รถครับก็แสดงว่าเราอยู่กันในช่วงเซลปอนออกเทิร์นอีกแล้วนะครับกันช่วงนี้ครับออกเทิร์นทีๆเลยไม่ไปไม่ได้ครับเพราะอย่างที่ต้นคลิปเลยเป็นรถบุ้งกี๋ครับ36แรงโดยที่ลูกค้านะเป็นร้านขายอุปกรณ์การก่อสร้างครับมีรถบุ้งกี๋ถึง2คันซึ่งคันนี้เป็นคันเล็กครับไม่ค่อยได้ใช้งานว่างั้นครับเห็นบอกว่าชั่วโมงไม่ถึงพันชั่วโมงโอ้แสดงว่ายังใหม่ๆกันอยู่เลยครับน้องลูกค้าสนใจอยากจะเทิร์นเป็นรถรุ่น
Okay.
M85 คันใหญ่เลยนะจะได้กันหรือเปล่าเป็นกำลังใจอีกปอนด้วยนะครับเราไปดูกันว่ารถสวยขนาดไหนเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านลูกค้าด้วยกันเลยนะครับไปกันเลยดีกว่าเย้ ซึ่งลูกค้าอยู่ที่อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครครับก็จะห่างจากทางร้านเองไม่มากนะครับประมาณ 8-90 กิโลไว้ถึงบ้านลูกค้าเดี๋ยวรอลุ้นด้วยกันครับว่ารถคัน36แรงนี้จะสวยขนาดไหนครับเดี๋ยวยังไงก็รอติดตามชมกันนะครับและเป็นกำลังใจให้กับเซลปอนด้วยฝากกดไลค์กด
Okay.
Subscribe ด้วยนะครับและเราก็เดินทางมาถึงที่อำเภอวานรนิวาสแล้วครับซึ่ง นี่ครับก็จะมีรูปปั้นลิงยักษ์พญาวานรตรงนี้ นะครับแสดงว่าเรามาถึงแน่นอนอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครก็แสดงว่าใกล้ถึงบ้านลูกค้าแล้วครับ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงร้านขายวัสดุก่อสร้างของลูกค้าแล้วครับ คือร้านนี้นั่นเองครับมณีชัย เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันนะครับ ว่ารถคัน36แรงบุ้งกี๋นี้จะสวยงามสภาพเป็นอย่างไร โอ้ลานใหญ่โตพอสมควรเลยครับคุณผู้ชม และน่าจะเป็นคันนี้ครับมาที่ลานจอดรถครับ ไหนขอดูหน่อยซิเข้าไปดูใกล้ๆกันดีกว่าครับคุณผู้ชมครับ
Okay.
คิดว่าไม่น่าจะผิดคัน จะเป็นรถคันนี้นะ ชมครับ บุ้งกี๋36แรง โอ้โห สภาพยังสวยๆอยู่เลยครับเป็น36บุ้งกี๋มาตรฐานนะครับ อ๋อชั่วโมงการทำงานไม่ถึงพันจริงครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะขึ้นมา900ชั่วโมงแล้ว ไว้เดี๋ยวหลังจากนี้เราขออนุญาตไปคุยรายละเอียดในการเทิร์นรถกับลูกค้าก่อนละกันนะครับ ว่าลูกค้าจะโอเคไหม และในที่สุดครับหลังจากคุยรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับลูกค้าก็ตัดสินใจที่จะเทิร์นรถครับก็ทำการ เซ็นเอกสาร แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเราไปทำการลอกลายรถ36แรงบุ้งกี๋ด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวเคลียร์เอกสารกับลูกค้าก่อนจ้า ในส่วนของการลอกลายหมายเลขรถและหมายเลขเครื่องของ 36 แรงบุ้งกีเดี๋ยวจะมาดูกันครับผมว่าอยู่ตรงไหนกัน
ในส่วนของหมายเลขรถและหมายเลขเครื่องของรถ 36 แรงนะครับตัวหมายเลขตัวถังนะครับหมายเลขรถก็จะอยู่ตรงฝั่งคัสซีด้านหน้าล้อหน้าทางซ้ายหมายเลขตัวรถอยู่ตรงนี้เลย ส่วนหมายเลขเครื่องก็จะอยู่ที่เดิม <laughs> ของเครื่องแทบจะทุกตัวครับก็อยู่บริเวณนี้เลยนะครับ ส่วนของหมายเลขเครื่องนะอยู่ตรงนี้นะครับผม โอเคครับงั้นเดี๋ยวขออนุญาตลอกลายกันก่อนละกันนะครับ
เริ่มจากตรงนี้เป็นการลอกลายหมายเลขตัวถังนะครับหรือหมายเลขรถนะครับ และตรงนี้ก็เป็นการลอกลายหมายเลขเครื่องนั่นเองที่ต้องได้ใช้ก็เพื่อทำโปรโมชั่นเทิร์นรถให้กับลูกค้านะครับแล้วหลังจากเสร็จแล้วก็ถึงเวลาที่ต้องขอตัวลากลับออกจากบ้านลูกค้านะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีในวันที่ส่งรถนะครับผม
ก็สวัสดีสำหรับเช้าวันนี้นะครับก็เป็นวันที่เราจะได้ไปส่งรถรุ่น M85 ให้กับลูกค้าครับคุณผู้ชมครับและจะมีการเอารถ L36 บุ้งกีเอากลับมาด้วยนะไปดูรถ M85 เราจะไปส่งให้กับลูกค้านี่ครับกำลังจัดของแถมกันอยู่เลย เอาละครับของแถมจัดเต็มให้ครับ ขนมา แยกไม่ออกเลยครับว่าระหว่างช่างเรากับรถนี้ไหนใหญ่กว่ากันนะครับ <laughs> นี่ครับช่างจ่อยช่างจ่อย
ครับชมหน้าทีมงานขนส่งของเราในวันนี้ที่กำลังจะเดินทางออกจากร้านไปส่งรถให้กับลูกค้าครับผม ครับกำลังเดินทาง ไปที่อำเภอวานรนิวาสกันนะครับรถก็อาจจะวิ่งได้ไม่เร็วมากนะครับเพื่อความปลอดภัยซึ่งเป็นสิ่งที่ร้านเรา เน้นเป็นอย่างยิ่งเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในการส่งรถที่บ้านลูกค้ากันครับ
และแล้วก็เดินทางมาถึงบ้านลูกค้าแล้วครับ นี่เลยร้านก่อสร้างนี่นะครับ สนใจมาอุดหนุนได้ครับ อยู่วานรนิวาสสกลนคร
เข้ามาถึงแล้วครับ ตามฤกษ์งามยามดีของลูกค้าเลย
นี่ครับ85แรง ของเราและนี่ครับ36แรงบุ้งกี ที่จะ เอากลับร้านนะใครที่สนใจทักทายเข้ามาได้นะครับสำหรับ36แรงบุ้งกีคันนี้ เป็น36 DT นะ รถสภาพยังใหม่ๆอยู่ครับไม่ถึง1,000 ชั่วโมงเลย ประมาณ900 ชั่วโมงนะครับคันนี้ สภาพยังโอเคอยู่เลยครับ แลกกับ85แรงคันนี้ครับ และนี่ก็คือของแถมที่เราจัดเต็มให้กับลูกค้านะครับ ลงมาแล้วครับหลังจากที่ เอาของแถมลงแล้ว ครับรถลงมาแล้วครับ
และที่เห็นอยู่นี้ก็คือบรรยากาศของการเจิมรถครับ ต้อนรับสมาชิกใหม่ของทางลูกค้านะครับคุณผู้ชม
นี่เลย หาดูยากครับโอกาสอย่างนี้ครับ <laughs> เป็น ความเชื่อทางแถบนี้ด้วยนะครับ ภาคอีสานเราในมีการเอาดอกไม้มาวางไว้ด้วย เพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นการต้อนรับสมาชิกใหม่อย่างเป็นทางการเรียบร้อยครับ แล้วก็มีการสั่งลาส่งมอบสมาชิกเก่าให้กับทางร้านเรานะครับ และอวยพรต่างๆให้ด้วย จากนั้นเราก็เอารถขึ้นกับร้านเราครับผม เดี๋ยว แล้วก็มาถึงแล้วนะครับ รถคันนี้มาถึงร้านเราแล้วครับผม สนใจยังไงติดต่อมานะครับ
แล้วก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับกับภารกิจเทิร์นรถไถ L36 บุ้งกีเป็นรถ M85 ก็ใครที่สนใจรถ 36 บุ้งกีคันนี้นะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมหรือใครที่มีรถไถอยากจะเทิร์นเป็นคันใหม่ก็สามารถติดต่อปรึกษารายละเอียดดูได้เช็คราคาดูก่อนเนาะว่าจะเทิร์นแล้วได้ราคาประมาณเท่าไหร่เอาไม่เอาไม่เป็นไรครับผมตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้หน้าจอนี้เลยก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆน้องๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับยังไงฝากกดไลค์กด
Okay.
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ปอนด้วยละกันครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่เราได้อัพลงมาและได้มีแจ้งเตือนปรึ้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับจะได้ดูเป็นคนแรกๆเลยและฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางในการติดต่อสื่อสารกันนะครับคือแฟนเพจ Facebook เซลปอนออนซอนคูโบต้าครับเนาะเผื่ออยากจะส่งข้อความหากันถามรายละเอียดเผื่อมีรถมือสองสวยๆราคาดีๆมานำเสนอให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันฝากไปติดตามกันด้วยอีกหนึ่งช่องทางแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบายจ้าเย้
เป็นอย่างไรบ้างครับดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอสนุกๆอย่างนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe ไว้เลยตรงนี้ก็ได้นะตรงนี้นะครับผมติดตามไว้เลยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับกระดิ่งนี่สำคัญมากเลยครับเพื่อนๆครับในการที่เราจะได้เจอกันตรงนี้ครับเพราะไม่รู้ว่าเราจะออกคลิปใหม่ตอนไหนนะครับนี่อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เลยจะได้เป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงมาครับคุณผู้ชมครับกดเลยนะกดเลยนะกดหรือยังกดหรือยังกดยัง กดเลยนะโอเคดีมากๆแล้วก็ดู Facebook นะก็อย่าลืมกดไลค์ไว้เลยนะครับนี่เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับมีคลิปดีๆแล้วเจอกันเลยบ๊ายบาย